สวัสดีค่ะทุกคน คราวนี้ Wherever We Go ยังอยู่ที่เขาใหญ่กันนะคะ เราจะพาแวะไปเดินชมธรรมชาติและสัตว์แปลกหายากหลากหลายสายพันธุ์ ที่ Bonanza Exotic Park ค่ะ ครอบครัวไหนที่มีน้องๆหนูๆ หรือว่าคนรักสัตว์ทั้งหลาย ลองตามเราไปดูกันเลยค่ะ โบนันซ่า เอ็กโซติก พาร์ค จะมีค่าเข้าชมสัตว์ด้วยนะคะ โดยผู้ใหญ่ราคา 150 บาท เด็ก 80 บาท และเด็กที่มีส่วนสูงไม่เกิน 100 เซนติเมตรเข้าชมฟรีค่ะ บัตรเข้าชมสามารถนำไปแลกอาหารสัตว์ได้ฟรีนะคะ นั่นก็คือ แครอท 1 ถุง และเมล็ดทานตะวัน 1 ถุงต่อบัตรเข้าชม 1 ใบค่ะ ถ้าหากเกรงว่าอาหารจะไม่พอให้กับสัตว์ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณด้านในยังมีขายอาหารสัตว์ตามจุดต่างๆ ราคาถุงละ 50 บาทค่ะ โบนันซ่า เอ็กโซติก พาร์ค เป็นสวนสัตว์ขนาดเล็ก มีเนื้อที่ประมาณ100กว่าไร่ โดยสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายจะกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ซึ่งเราสามารถเดินเป็นวงกลมรอบภูเขาลูกเล็กๆ ระยะทางประมาณ 700 เมตร แบบเพลินๆ ไม่มีเบื่ออย่างแน่นอนค่ะ จุดเด่นของสวนสัตว์แห่งนี้คือสัตว์ที่แปลกหูแปลกตาหาดูได้ยากหลากหลายชนิด และยังคงลักษณะภูมิทัศน์ของภูเขา วิวสวยร่มรื่น ทางเดินเป็นทางลาดยางอย่างดีสามารถเข็นรถเข็นเด็กเข้าไปชมสัตว์ได้แบบสบายๆ การจัดการและตกแต่งพื้นที่เหมาะสำหรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบครอบครัวจริงๆ เพราะทั้งผู้ใหญ่และเด็กได้เรียนรู้ และสนุกสนานไปพร้อมๆกันอีกด้วยล่ะค่ะ บรรดาสัตว์ที่นี่หลากหลายมากพอสมควร มีสัตว์ที่เราอาจไม่ได้พบเห็นที่สวนสัตว์อื่น ไม่ว่าจะเป็นอัลปาก้า ม้าแคระ สิงโตขาว แพนด้าแดง เม่นเผือก แรคคูนเผือก นกยูงเผือก ลิงมาโมเสส จระเข้เผือก กระรอกเผือก ยีราฟ ม้าลาย นกกระจอกเทศ เต่า จิงโจ้แคระ กวาง เมียแคท นกหลายสายพันธุ์และสัตว์อื่นๆอีกหลายชนิด และเรายังสามารถให้อาหารสัตว์ได้อย่างใกล้ชิดและสนุกสนานกันอีกด้วยล่ะค่ะ ที่นี่ยังมีจุดถ่ายรูปสวยๆอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ที่มีความสวยงามสดชื่นมาก และโดยรอบบริเวณถูกตกแต่งด้วยต้นไม้สีเขียวน้อยใหญ่ หรือโซนสัตว์แอฟริกา ไปถ่ายรูปสวยๆกับยีราฟ ม้าลาย และนกกระจอกเทศ เราขอบอกเลยล่ะค่ะว่าไม่ควรพลาด การถ่ายรูปกับน้องๆยีราฟเพลินมากๆเลยล่ะค่ะ ขอให้เรามีแครอทในมือไว้รับรอง น้องยีราฟไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่มาเที่ยวเขาใหญ่แล้วอยากใกล้ชิดกับน้องๆสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่ได้เลยค่ะ โบนันซ่า เอ็กโซติก พาร์ค เขาใหญ่ เราขอบอกเลยว่าคนรักสัตว์ต้องฟินสุดๆกันเลยทีเดียว หรือใครจะมาเที่ยวทั้งครอบครัวพาเด็กๆมาให้อาหารสัตว์ ก็เป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้และสนุกสนานอีกด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Wherever We Go โดยการกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ที่วิดีโอของเราด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอของสถานที่อื่นๆต่อไปนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำหรือติชมอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันมาได้เลยนะคะ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราที่จะอัปโหลดทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ สวัสดีค่ะ